เคยรู้สึกไหมคะว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยากคุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับร้าน Legend Shop ปัญหาของหนูก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของหนูเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน Legend Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
กับผม junqko ในเกม ninokuni Cross World นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็จะมาพูดถึงอาชีพ destroyer กันนะครับซึ่งก็จะเป็นอาชีพสุดท้ายละที่เราจะมาพูดถึงกันก่อนที่เกมจะเปิดนั่นเองนะครับว่าอาชีพ destroyer เนี่ยมีความน่าสนใจยังไงนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าอาชีพ destroyer นะครับเป็นอาชีพที่อยู่แนวหน้าของทุกคอนเทนต์นะครับแล้วก็มีความสามารถที่โดดเด่นมากๆทั้งเรื่องการแท้งและการโจมตีนั่นเองนะครับแต่ว่าความว่องไวของเขาเนี่ยอาจจะต่ำไปหน่อยนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู skill กันนะครับว่ามี skill อะไรบ้างนะครับเริ่มจาก skill class กันก่อนนะฮะ skill แรกนะครับผม Whirlwind นะครับมาดูแอนิเมชันก่อนนะครับ ก็จะเป็นการหมุนแล้วก็สร้างความเสียหายนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นตรงนี้นี่ที่เป็นภาษาเกาหลีนะครับก็คือเขาบอกว่ามันจะสร้างความเสียหายเนี่ยต่อฮิตนะครับฮิตละ 32% บวกกับ 17 นั่นเองนะครับแล้วก็มี cooldown อยู่ที่ 14 วินาทีนะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเลเวล 1 เท่านั้นเองนะเพื่อนๆสามารถที่จะอัพต่อไปได้เพื่อความแรงของมันนะครับก็โดนหลายฮิตอยู่นะพูดถึงอ่ะเห็นไหม โอ้โหฮิตเยอะมากแล้วก็ติด critical ด้วยอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นหนึ่ง skill ที่ผมมองว่าแรงแล้วก็สร้าง DPS ได้ค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีสถานะแปลกๆเหมือนอาชีพอื่นๆนะครับอ่ะมาดู skill ที่2นะครับผม Brutal Strike ครับ skill นี้ skill แบบนี้ครับดูอีกรอบหนึ่ง เปิบเปิบก็จะเป็นการโจมตีแบบนี้นะครับก็คือมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยล้มลงด้วยนะครับทำให้ศัตรูล้มลง 1.5 วินะครับแล้วฮิตที่1เนี่ยกับ hit ที่2 damage จะไม่เท่ากันนะครับเห็นไหมตรงนี้เขียนว่าฮิตที่1เนี่ย 76% บวกกับ 41 แต่ฮิตที่2 114% บวกกับ 62 นั่นเองนะครับลองดู damage ปึ๊บปึ๊บเห็นไหม ฮิตแรก 500 ใช่ไหมฮิตแรก 300 ฮิต2 500 แบบนี้ครับแล้วแต่นะถ้ามันติดคีย์มันก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับนี่300 กับ 500 นะเพราะฉะนั้นเนี่ยฮิตแรกก็จะเบากว่าฮิตที่ 2 นั่นเองนะครับ skill นี้ก็มี CC ด้วยนะครับก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยล้มนั่นเองนะครับผมนี่เห็นไหม ก็ประมาณนี้ครับอันนี้คือ skill ที่2นะ skill ที่3นะครับผม ปึ๊บ นี่เลยนะครับ skill นี้มีชื่อว่า Leaping Slam นะครับผมก็จะเป็นการกระโดดไปในทิศทางที่เราเลือกนะครับแล้วก็ทุบลงแบบนี้นะครับ skill นี้ก็จะสร้างความเสียหาย 180% บวกกับ 97 นะครับผมแล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรู 20%นะครับอันนี้ผมจะให้เพื่อนๆเห็นแบบตัวเลขภาษาเกาหลีด้วยเนาะพอจะได้แบบดูตามไปได้ว่าเอ้ยมันอะไรกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ cooldown อยู่ที่ 12 วินาทีนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ที่ผมพูดอยู่เนี่ยก็คือ skill level 1เท่านั้นนะครับก็ถ้าอัพไปสูงๆเนี่ยมันก็จะยิ่งแบบ slow มากขึ้นเนาะจาก 20% ก็กลายเป็น 20.32 อะไรแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะอัพเพิ่มไปได้แบบนี้เลยนะครับอันนี้คือ 3 skill หลักๆของคลาสนี้นะครับผมแล้วก็ skill burst นะครับมาดูครับ นี่เป็นการแบบว่าเสกค้อนลงมาแล้วก็ทุบนะครับผมอันนี้มีชื่อ skill ว่า Hyper Strike ครับผมก็จะสร้างความเสียหาย 469% นั่นเองนะครับผมแล้วก็กรณีที่เป้าหมายเป็น monster ก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 100% นั่นเองนะครับ skill นี้ก็เป็น skill burst นะครับที่ค่อนข้างรุนแรงแต่ skill burst เนี่ยก็จะเหมือนกันทุกอาชีพเนาะแตกต่างกันแค่แอนิเมชันนั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดู skill class กันบ้างว่าตัว Destroyer เนี่ย skill class มีอะไรที่น่าสนใจทำไมเขาถึงเป็นแนวหน้าของแต่ละทีมนั่นเองนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู skill Active กันบ้างนะครับ skill Active อันแรกนะครับมีชื่อ skill ว่า Frenzy Charge นั่นเองครับเดี๋ยวมาดูแอนิเมชันกันก่อนนะครับ ปึ๊บนี่ เป็นการยกค้อนขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้มีแบบฟ้าผ่ารอบๆตัวแล้วก็มีแบบเป็นสายฟ้าวิ่งรอบตัวเองนะครับ skill นี้ทำอะไรได้นะครับเขาบอกว่า skill นี้เนี่ยจะเพิ่มการโจมตีพื้นฐานนะครับของตัวเราและเพื่อนในปาร์ตี้ 15% นะครับเป็นเวลา 10 วินาทีนะครับนอกจากนี้เนี่ยสร้างสายฟ้าฟาดและเพิ่มความเร็วโจมตีของตนเองอีก 5% นะก็เรียกได้ว่าเพิ่มทั้ง damage แล้วก็ Attack Speed ด้วยนะครับผมแล้วไอ้สายฟ้ารอบๆเนี่ยครับที่เป็นสายฟ้าผ่ารอบๆตัวเนี่ยก็ยังจะสร้างความเสียหายด้วยนะครับหมายความว่าตัว Destroyer กด skill นี้เข้าไปเนี่ยตีแรงตีเร็วแล้วแบบเอาตัวประชิดเอาสายฟ้าเนี่ยไปโดนศัตรูนะครับศัตรูก็จะโดน damage ธาตุมืด 56% นะครับเท่านั้นไม่พอนะคือศัตรูที่โดนสายฟ้าเนี่ยจะติด stun ด้วยนะครับ1วินาทีนะครับก็เรียกได้ว่าโอ้โหเป็นทั้ง buff เป็นทั้ง skill ที่มี CC แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเข้าไปคลุกวงในได้นะครับก็ถือว่าเป็น skill ที่แบบดูดีมากเลยนะครับของ Destroyer นั่นเองนะครับแล้วก็มี cooldown อยู่ที่ 30 วินาทีนั่นเองนะฮะ skill ต่อมานะครับมีชื่อ skill ว่า Frozen Charge ครับผมอ่ะมาดูแอนิเมชันครับ ปึ๊บ นี่มันจะเป็นการสร้างม่านน้ำแข็งขึ้นมาแบบนี้นะครับคิดจาก 15% ของ max เลือดนั่นเองนะครับเราก็จะได้เกราะนั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าม่านแตกนะครับผมมันจะสร้าง damage ธาตุน้ำนะครับ 115% ของพลังโจมตีของ Destroyer นะครับและลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรู 15% เป็นเวลา 2 วินาทีนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าถ้าเรากางเกราะแล้วให้ทุกคนตีมาแล้วระเบิดก็สร้าง damage ธาตุน้ำแล้วก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเคลื่อนที่ช้านะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเรากางเกราะเนี่ยแล้วเกราะไม่แตกนะครับมันจะฟื้นฟูทันที 5% ของ max เลือดนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่า regen เลือดได้นะครับก็ค่อนข้างดีมากครับอ่ะดูใหม่อีกรอบหนึ่งปุ๊บนี่ก็จะเป็นเกราะน้ำแข็งแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีระยะเวลาอยู่ประมาณหนึ่งเห็นไหมว่าตอนจบจะมีเลขเขียวๆขึ้นนะครับนั่นก็คือการรีเลือดเพราะว่าเกราะไม่แตกนั่นเองครับถ้าเกราะแตกก็เป็น damage แทนนะฮะ skill ต่อมานะครับมีชื่อ skill ว่า Battle Cry นั่นเองนะครับเป็น skill ธาตุไฟครับเดี๋ยวมาดูแอนิเมชันกันก่อนนะฮะ ปุ๊บ นี่ก็จะเป็นการเหมือนกระทืบแล้วก็มีแบบเป็น damage ธาตุไฟหมู่เข้าไปนะครับซึ่งอันนี้ก็จะสร้าง damage ธาตุไฟ 243% นั่นเองนะครับแล้วมอบผลยั่วยุให้ศัตรูด้วยนะครับยั่วยุก็คือศัตรูจะต้องมาตีตัวเรานะครับก็คือเหมือนเป็นการดึงมอนหรือดึงศัตรูเข้ามาตีเราคนเดียวนั่นเองนะครับแล้วพอยั่วยุเสร็จเนี่ย เราจะได้รับ damage จากการโจมตีพื้นฐานลดลงด้วยนะครับ 25% เป็นเวลา 5 วิก็เรียกได้ว่าคือเหมือนดึงมาให้เพื่อนไม่โดนตีแล้วตัวเราก็รับ damage ซึ่ง damage ที่ได้รับเราก็โดนเบาลงต้อง 25% นะก็เป็น skill ดึงมอนที่ดีมากๆเลยนะครับ skill ต่อมานะครับมีชื่อ skill ว่า Seismic Power นั่นเองนะครับเป็น skill ธาตุไม้นั่นเองครับเดี๋ยวมาดูแอนิเมชันก่อนนะครับ เป็นการกระทืบนะครับผมแล้วก็สร้าง damage หมู่นะครับแต่ตรงนี้เพื่อนๆอาจจะยังไม่เห็นภาพนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับก็คือ skill นี้เนี่ยจะสร้าง damage ธาตุไม้เป็นหมู่ 271% นะครับแล้วตรงภาษาเกาหลีตัวแดงๆเนี่ยเขาบอกว่ามันจะกระชากมาด้วยครับก็คือ เวลาเราใช้ skill เนี้ยมันจะทำให้มอนที่โดนนะครับหรือเป้าหมายที่โดนโดนรวบเข้ามาหาเรานะครับเหมือนกับเป็นการรวบเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็จะกระชากได้นะครับแล้วเท่านั้นไม่พอนะครับก็จะลด move speed หรือว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ 15% ด้วยนั่นเองนะครับก็โดนกระชากมาแล้วก็เวลาจะหนีออกไปอ่ะก็หนีช้าอีกเพราะว่าโดน slow นะครับแล้วก็มี cooldown อยู่ที่ 35 วินาทีครับก็เป็นอีกหนึ่ง skill ที่ค่อนข้างปวดนะคือแบบเอ้ยศัตรูจะหนีเราก็รวบกลับมาแล้วก็ใส่ skill ได้นะครับก็น่าสนใจมากๆนะฮะ skill ต่อมานะครับมีชื่อ skill ว่า Ignore Pen นะครับเป็น skill โล่ธาตุไม้นะครับเดี๋ยวดูแอนิเมชันกันก่อนนะครับ ปุ๊บนี่เบ่งกล้ามเสร็จแล้วก็มีโล่แบบโล่เขียวๆขึ้นมานะครับ skill นี้ไม่มีอะไรเลยครับก็คือจะลด damage ที่เราได้รับลง 15% เป็นเวลา 8 วินาทีนะครับ cooldown 35 วินะครับก็นี่คือทั้งหมดของ skill Destroyer นั่นเองนะครับที่เป็น skill Active นะก็เรียกได้ว่ามี skill ป้องกันที่เยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกราะลมนะครับหรือว่าจะเป็นเกราะน้ำนะครับที่สามารถ ฟื้นฟูเลือดได้หรือถ้าแตกก็เป็น damage ได้ด้วยนะครับแล้วก็ skill ที่ดึงมันเข้ามาได้นะครับหรือแม้แต่การยั่วยุเข้ามาก็ได้นะครับแล้วก็มี skill โจมตีที่เพิ่มทั้งความเร็วโจมตี การโจมตีพื้นฐาน แล้วก็มี damage รอบๆ คือ skill น่าใช้ทุกอันเลยครับ ก็ถ้าต้องเลือก 3 skill เนี่ยก็คงต้องลองคิดกันดูดีๆ ว่าในสถานการณ์ที่เราจะไปเล่นน่ะเราควรจะหยิบ skill ไหนมาใช้ เราอาจจะเป็นแท้งจ๋าๆเลยก็ได้ใส่แต่พวก skill โล่หรือเราจะ buff ให้เพื่อนก็ได้ เพราะว่า skill ตัวธาตุมืดเนี่ยมันก็ buff โจมตีแล้วก็อะไรต่างๆให้เพื่อนด้วยครับก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู skill passive กันบ้างว่า passive ของ Destroyer เนี่ยมีอะไรบ้างนั่นเองนะฮะอ่ะมาถึง skill passive กันแล้วนะครับทุกคนนะฮะ skill passive อันแรกมีชื่อ skill ว่า Parry นั่นเองนะครับ skill Parry เนี่ยก็คือเมื่อเราโดน damage นะครับมีโอกาส 25%นะครับที่จะได้รับ damage เบาลง 10%เป็นเวลา 7 วินาทีนะครับแล้วก็มี cooldown อยู่ 30 วิก็เป็น passive ของสายถึกเนาะก็ทำให้ตัวเองแบบตายยากมากๆนั่นเองนะฮะ passive อันที่2นะครับมีชื่อ skill ว่า Fiery Brand นั่นเองนะครับ passive อันนี้ก็จะคล้ายๆกับอันแรกครับก็คือเมื่อถูกโจมตีนะครับมีโอกาส 12.5% นะครับที่จะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูและลดความเร็วในการโจมตีของศัตรู 2 อย่างนะครับอย่างละ 12.5% เป็นเวลา 3 วินาทีนะครับแต่ skill นี้ cooldown อยู่เพียงแค่ 4 วิคือ 4 วิโดนตีมาก็มีโอกาสออก skill นี้อีกแล้วนะครับยิ่งอัพสูงๆก็จะยิ่งได้ skill ที่ดีขึ้นและโอกาสที่มากขึ้นนั่นเองนะฮะ passive อันที่ 3 นะครับผมมีชื่อว่า Avenging Fury นั่นเองนะครับ passive อันนี้อาจจะแอบใช้ยากนิดนึงครับเพราะว่าคือเราจะต้องโดน damage ในครั้งเดียวเนี่ยเกิน 10% ของเลือด passive ตัวนี้ถึงจะทำงานนะครับถ้าเราโดน damage เกิน 10%ของเลือดภายในฮิตเดียวนะครับจะได้รับ buff ป้องกัน 20% นะครับได้ buff ความเร็วเคลื่อนที่ 20% นะครับแล้วก็ได้ความเร็วโจมตี 10% นะครับเป็นเวลา 10 วินาทีนั่นเองนะครับแล้วก็ cooldown อยู่ที่ 80 วินาทีนั่นเองนะครับก็ cooldown ค่อนข้างนานแล้วก็ใช้ค่อนข้างยากแต่ถ้าเกิดว่ามันติดขึ้นมาเนี่ยมันอารมณ์เหมือนมีแบบ berserk อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตีเร็วเนาะตีเร็ววิ่งเร็วแล้วก็ถึกด้วยนั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง passive ที่อาจจะใช้ยากแต่ดูดีเลยทีเดียวนะฮะ passive อันสุดท้ายนะครับมีชื่อ skill ว่า Strong Will นั่นเองนะครับสำหรับ passive ตัวนี้เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อเลือดของ Destroyer เนี่ยเหลือต่ำกว่า 30% นะครับเมื่อเลือดต่ำกว่า 30% แล้วเนี่ยเขาจะฟื้นฟูต่อเนื่อง 15% ของ Max HP ภายในเวลา 5 วิครับก็คือมันจะ regen เลือดให้นะครับหลังจากที่เราแบบเอ้ยเลือดต่ำกว่า 30 แล้วมันก็จะเด้งเด้งเด้งมาให้อีก 15% นะครับแต่ passive อันนี้ cooldown อยู่ที่ 2 นาทีเลยนะครับก็ค่อนข้างนานนะครับอ่ะโอเค และนี่ก็คือ passive ทั้งหมดที่น่าจะเข้ามาใน patch แรกนะครับ4 passive ของ Destroyer นะก็เรียกได้ว่ามีแต่ passive ที่แบบรับตีนหมดเลย <laughs> นะไม่มี passive ที่แบบ boost damage อะไรเลยนะครับก็คือเน้นถึกถึกไปเลยนั่นเองนะฮะโอเคครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ skill ของ Destroyer นั่นเองนะครับผมหลักๆเนี่ย Destroyer ก็จะเป็นแนวหน้าของทีมของกิลอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นแนวที่แบบต้องพุ่งเข้าไปชนนะครับเอาตัวเข้าไปคุกนัวอะไรแบบนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบแนวนี้ก็สามารถเล่น Destroyer ได้เลยนะครับส่วนตัวมองว่าเป็นอาชีพที่ ค่อนข้างเก่งอีกอาชีพหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็น่าจะตายยากมากๆ damage ก็มีด้วยนะครับ damage มีพอสมควรเลย แล้วก็มี skill buff damage ต่างๆ ช่วยทีมได้ดีมากๆ อีกหนึ่งอาชีพเลยนะครับ แล้วในตัวเซิร์ฟเกาหลีเนี่ย top top ก็เล่น Destroyer กันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่ามันแบบเข้าประชิดแล้วก็ทำน็อกดาวน์อะไรพวกนี้ได้นะครับอ่ะก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับอาชีพ Destroyer นะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้นะครับผม ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ และอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเกม Ninokuni Cross World อีกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ และที่สำคัญใครที่เพิ่งมาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ